โฆษกพรรคเพื่อไทย พูดถึงสถานการณ์การชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวานนี้ โดยระบุ ว่า คณะรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทย ขอยืนยันว่าการชุมนุมเป็นการแสดงออกตามสิทธิตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญซึ่งปราศจากความรุนแรงปราศจากอาวุธและชอบด้วยกฎหมาย แต่
สิ่งที่พรรคเป็นห่วงก็คือเนื้อหาการปลุกระดมของแกนนำบางท่านที่มีการพูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่อาจจะรับได้ และขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนที่รักในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขว่าพวกเราจะไม่เดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้ว
ยี่สิบปีประชาชนเจ็บปวดอย่างประเมินค่าไม่ได้สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากกับการเรียกร้อง และขัดขวางการรัฐประหาร ขอย้ำว่าพรรคเพื่อไทยไม่อาจรับได้เรื่องการปฏิวัติ
เรียนครับสิ่งที่พรรคเป็นห่วงก็คือเนื้อหา ของการปลุกระดมการปราศัยของแกนนำบางท่านนะครับที่มีการพูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร ก็เรียนครับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นไม่อาจจะรับได้ซึ่งขอเรียนครับว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชน หลายคนนะครับก็มีความเจ็บปวด อย่างประเมินค่าไม่ได้นะครับมีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากการเรียกร้องในเรื่องของการขัดขวางการปฏิวัติรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนครับว่าทางพรรคนั้น ไม่ อาจจะรับได้ในเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ
ขณะที่เพจทางการของพรรคเพื่อไทย ก็แชร์โพสต์ของ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ คุณณัฐวุฒิใช้ข้อความว่า เป็นไปตามความคาดว่าคนจะมาม็อบเยอะกว่าทุกครั้ง ตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐา เพราะเห็นความเคลื่อนไหวเชิงเครือข่าย และการทำงานแนวร่วมในทุกภูมิภาครวมทั้งกลุ่มพลังทางสังคมต่างๆในรอบ ยี่สิบ ปีนี้
การขับเคลื่อนม็อบจำนวนมากต่อเนื่องได้แรมเดือนแรมปีต้องมีพรรคการเมืองเข้ามาร่วมอย่างมีนัยสำคัญม็อบนี้เริ่มนับหนึ่งและเดินต่อแน่ๆอีกไม่นานน่าจะเห็นภาพพรรคการเมืองชัดขึ้นถ้าไม่เห็นจะถือเป็นเรื่องใหม่และแปลกมากทั้งต่อการเมืองไทยและต่อกลุ่มแกนนำเอง
การ คุณณัฐวุฒิระบุว่าพลังหลักเป็นมวลชนฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่เคยเคลื่อนไหวในนามกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและกปปส จะมีนอกเหนือบ้างก็เป็นส่วนน้อย ไม่ค่อยเห็นคนหนุ่มสาว ภาพรวมเป็นวัยกลางคนถึงสูงอายุ ข้อเรียกร้องและเนื้อหาการปราศัย ทำให้เห็นจุดหมายที่น่ากังวลอาจเห็นจุดหมายแต่น่ากังวลเรื่องปลายทาง จุดหมายคือล้มรัฐบาลปลุกกระแสชาตินิยมกดดันนายกแพทองธารลาออกบีบพรรคร่วมถอนตัวแต่ออกแล้วคงไม่จบ
เพราะดูเหมือนปลายทางไม่ใช่การมีรัฐบาลใหม่ในสภาชุดนี้ถ้านายกลาออกพรรคเพื่อไทยแกนนำรัฐบาลยังมีแคนดิเดตนายกอีกคนคือนายชัยเกษม
ซึ่ง
เชื่อว่าแกนนำม็อบก็ไม่ยอมรับการชุมนุมต่อต้านยังมีต่อ
เอาคนอื่นมาเป็นนายกก็ไม่แน่จะได้
เพราะแกนนำหลักพูดชัดว่าถ้าทหารจะทำอะไรก็ไม่ขัดบ้างก็ว่าต้องร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญขึ้นเองบ้างก็จะปฏิวัติโดยไม่เกี่ยวกับนักการเมือง แล้วก็บอกว่า
สัญญาณแบบนี้
สัญญาณแบบนี้ปลายทางไม่ใช่วิถีประชาธิปไตยแต่เป็นการโยนโจทย์สำคัญสู่สังคมไทย
ว่า
กลุ่มนี้ทำทางยึดอำนาจมาแล้วสองรอบสนใจทำแฮตทริกหรือไม่
หมายถึงได้ทำทางหรือปูทางยึดอำนาจมาแล้วสองรอบ และคุณณัฐวุฒิก็ยืนยันว่าการยุบสภาไม่ใช่ทางออก ถ้าบอกว่าดึงช้าไปไม่ยอมยุบสภาจะนำประเทศเข้าสู่ทางตัน คุณณัฐวุฒิระบุว่าต้องย้อนไปดูประวัติศาสตร์ ยุครัฐบาลไทยรักไทย มีการชุมนุมพันธมิตรเปิดตัวเก้ากุมภาพันธ์สี่เก้า รัฐบาลทักษิณยุบสภายี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีเดียวกัน แต่ ปรากฏว่ามีการสร้างสถานการณ์ต่อเนื่องอีกเจ็ดเดือน จนเกิดรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสี่เก้า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ นายสุเทพนัดเป่านกหวีดต้านพรบนิรโทษกรรมสามสิบเอ็ดตุลาห้าหก จากนั้น รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยุบสภาเก้าธันวาคม หลังจากนั้นไม่จบเช่นเดียวกัน คนกลุ่มเดียวกันเคลื่อนไหวกดดันขัดขวางการเลือกตั้งห้าเดือนผ่านไปคสช.ยึดอำนาจยี่สิบสองพฤษภาคมปีห้าเจ็ด คุณณัฐวุฒิระบุว่าเคารพสิทธิเสรีภาพ ไม่ได้กล่าวร้ายคณะแกนนำแต่ยกเรื่องจริงมาพูด เพราะฟังการปราศัยดูองค์ประกอบมันให้ความรู้สึกคล้ายกับวันนั้น ความไม่พอใจนายกกับรัฐบาลมีอยู่จริงแต่
ประชาชนที่สนับสนุนก็มีอยู่ด้วยการแสดงออกกดดันหรือขับไล่เป็นสิทธิที่ทำได้ภายใต้กรอบกฎหมายแต่การตัดสินใจก็เป็นสิทธิ์ขาดอำนาจเต็มของนายกซึ่งทุกฝ่ายก็ต้องยอมรับเช่นกัน คุณณัฐวุฒิบอกว่าไม่เคยคิดว่าคนที่มาชุมนุมเป็นปฏิปักษ์และไม่เชื่อว่าจะไปไกลถึงขั้นเห็นด้วยกับรัฐประหารทั้งหมดในรอบกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมากลุ่มพลังที่เรียกร้องรัฐประหารไม่เคยเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งจะกล่าวอ้างว่าเป็นความต้องการของคนส่วนใหญ่ไม่ได้
แล้วก็ย้ำว่า
ความเห็นผมคือวันนี้ต้องสามัคคีประเทศไทยเพื่อรับมือภัยคุกคามจากภายนอกถ้ารัฐบาลล้มจะกลายเป็นเกมฝ่ายประเทศเพื่อนบ้านล้มเราได้สถานการณ์จะยิ่งเสียหาย
มีคนบอกว่าถ้าช้าไปเดี๋ยวจะถูกยึดอำนาจ
ต้องยืนหลักให้ชัดว่ารัฐประหารคือวิธีการนอกระบบไม่มีเงื่อนไขใดๆให้เกิดขึ้นเที่ยวนี้ถ้าจะยึดก็ให้ยึดทั้งที่ยังเป็นรัฐบาลเต็มตัวไม่ใช่รักษาการผมว่าจะยึดยากกว่าถ้าเทียบกับสองครั้งที่ผ่านมา
หมายถึงคุณณัฐวุฒิระบุว่าถ้าเทียบสองครั้ง พอรักษาการจะถูกยึดอำนาจ อ่าตอนนี้ถ้าจะยึดให้ยึดทั้งที่เป็นรัฐบาลเต็มตัว ก่อนจะทิ้งท้ายว่าช่วยกันรักษาเสถียรภาพทางการเมืองปกป้องอธิปไตยของประเทศสร้างสันติภาพให้ประชาชน อายุขัยการเมืองของรัฐบาลนี้อย่างไรก็ไม่เกินสองปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้น ให้กลไกประชาธิปไตยทำงานของมัน พรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ถ้ายังหันหน้าเข้าหากันไม่ได้ก็ต้องหลังพิงกัน
ปฏิเสธอำนาจนอกระบบไม่ยอมรับการเคลื่อนไหวเพื่อเปิดทางให้รัฐประหารเพื่อรักษาไว้ทั้งเอกราชและอำนาจประชาชน
อืมเริ่มทยอยมีความคิดความเห็นจากฟากเพื่อไทยกับรัฐบาลออกมาเพิ่มเติม เมื่อสักครู่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเจียรยุห่วงทรัพย์ ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์ถึงการชุมนุม ระบุ การชุมนุมเป็นสิทธิในการแสดงออก แต่เนื้อหาปลุกระดมและการปราศัยของแกนนำ ยุคที่ประเทศไทย ผ่าน เก้าสิบสาม ปีของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เห็นเป็นทฤษฎีของประเทศไทยแล้วว่าการปฏิวัติประหาร
ไม่เคยเป็นคำตอบที่ใช่มาเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ละครั้งมีแต่จะฉุดรั้งให้ประเทศถอยหลังลงคลอง
คนเจรายุระบุว่าแกนนำหลายคนที่เรียกร้องหารถถังบนเวที เป็นสิ่งที่คนไทยและประเทศไทยไม่อยากยอมรับได้ แกนนำหลายคน
ในอดีตปากเคยบอกว่าขอต่อสู้กับการปฏิวัติรัฐประหารจนกว่าชีวิตจะหาไม่แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเป็นอย่างไร
จึงขอเรียกร้องคุณเจรายุบอกว่า
ให้คนไทยทั้งประเทศร่วมกันต่อต้านแนวทางดังกล่าวและรู้ทันบุคคลเหล่านี้ที่แสวงหาอำนาจจากการปฏิวัติยึดอำนาจมาตลอด ยี่สิบ ปี
อืม
ที่พี่น้องคนไทยทุกคนต่างเจ็บปวดและเสียหายอย่างประเมินค่าไม่ได้จากการเรียกร้องของคนกลุ่มเดิมๆ
อืม
รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนอกจากมีหน้าที่จะต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศแล้วยังมีหน้าที่หลักสำคัญที่จะต้องปกป้องอำนาจอธิปไตยของประชาชนคนไทยทุกคนเราจะรวมใจกันแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันว่าจะไม่สนับสนุนการทำปฏิวัติรัฐประหารและจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศได้อีก
และยังบอกต่อไปว่า
จากเนื้อหาการปราศัยเห็นได้ชัดเจนว่าแกนนำพร้อมที่จะดึงประเทศถอยหลังลงคลองโดยไม่สนใจประชาชนกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนจะเป็นจะตายหรือจะอยู่กันยังไงท่ามกลางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทั้งในประเทศในภูมิภาคและระดับโลกที่รุมเร้า
แล้วก็ยังโยงไปว่า
การปราศัยทำให้เห็นความเชื่อมโยงของแกนนำที่สอดรับกับผู้นำกัมพูชาที่ยุยงปลุกปั่นและก้าวล่วงแทรกแซงคนไทยและประเทศไทยมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่ว่าจะสามารถยิงขีปนาวุธได้ถึงกรุงเทพการกล่าวว่ารัฐบาลปฏิวัติของไทยสามารถทำงานร่วมกันได้กับตนเองได้
อืม
โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายได้อย่างราบรื่น ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่สอดรับกับคำปราศัยและแนวทางที่ทางกลุ่มแกนนำผู้ชุมนุมมีความประสงค์จะโค่นล้มรัฐบาลหรือให้มีการปฏิวัติรัฐประหารอันนำไปสู่การเอื้อประโยชน์และแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นอย่างชัดเจน
อ่ะนี่ครับท่านผู้ชมปฏิกิริยาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวเราตามกันดู